เรื่องตี้ 9 ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮัก วันนี้เฮาก็จะได้มาเฮนพระคัมภีร์หนังกั๋น วันนี้เฮาหลีมาเฮนฮู้เรื่อง Babel. เมื่อเฮาอู้เถิง Babel ก็มีกำถามหลายกำตี้อยากจะถาม กำถามตี้ 1 ปิ้นสังโลกนี้ถึงได้มีหลายภาษา เรื่องตี้ 2 ใผเป๋นผู้ตี้หื้อภาษาต่างๆ ในโลกนี้ เรื่องตี้ 3 พระเจ้านั้นได้ฮู้ว่าภาษาต่างๆ ตี้กุนอู้นั้นนี้ พระเจ้าจะฮู้หรือบ่ฮู้ พระเจ้านั้นฮู้ความคิดและก๋านกระทำของเฮากู้สิ่งกู้อย่าง แต่ก็ สามสี่กำถามนี้เป๋นกำถามตี้เฮาได้กึ๊ดหนังกั๋น วันนี้เฮาจะได้มาอู้กั๋นเรื่องภาษาต่างๆ ในโลกนี้ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฟัง เรื่องตังหมดก็มีอยู่ว่า เมื่อกุนเฮาเฮ็ดบาป พระเจ้าก็ได้ใจ๊น้ำท่วมโลก เพื่อตัดสินความกุนตังหลายเหล่านั้น มีแต่ครอบครัวเดียวคือครอบครัวของโนอาห์เต้าอั้น ตี้ได้รอดจากน้ำท่วมเตื้อนั้น พระเจ้าก็ได้ปันปอนครอบครัวของเขาว่า จงมีลูกนักจ๋นเต็มแผ่นดิน โนอาห์ก็มีลูกหลานหลายขึ้นจ๋นเต็มแผ่นดิน ต๋ามตี้พระเจ้าได้ปันปอนเอาไว้ ในเวลานั้นกุนกู้กุนได้อู้ภาษาเดียวกั๋น และได้ไปตั้งหลักตั้งแหล่งในตางตี้เปงแห่งนึ่ง และเขาก็ได้อู้กั๋นว่า โอ้ เฮามาอยู่ตี้นี่แล้ว เฮาก็รีบมาจ้อยกั๋นสร้างเมืองและสร้างตึกสูง หื้อมันไปเถิงท้องฟ้าปู้น หื้อมันมีจื้อเสียงไว้ ถ้าบ่อั้นเฮาก็ได้แตกแยกกั๋นออกไปทั่วแผ่นดินนี้ เมื่อมนุษย์ตังหลายมีความกึ๊ดเหมือนอี้ พระเจ้าก็ได้ต้องลงมาจากบนฟ้าสวรรค์ ก็ได้มาต้องตึกสูงตี้มนุษย์ตังหลายกึ๊ดจะสร้างนั้น ดูเลาะ กุนตังหลายเหล่านี้เป๋นกุนภาษาเดียวกั๋น เจื้อสายเดียวกั๋น ก๋านเริ่มต้นตี้เขาจะเฮ็ดหนังกั๋น บ่ว่าเป๋นสังจะทำได้กู้สิ่ง เฮาจะลงไปทำหื้อภาษาของเขานั้นแตกต่างกั๋นไป บ่หื้อเขานั้นได้อู้เข้าใจ๋กั๋นได้ พระเจ้าก็ได้ลงมาและทำหื้อเขานั้นอู้กั๋นบ่ฮู้เรื่อง บ่หื้อเขานั้นได้สร้างตึกนี้ และหื้อเขานั้นได้แยกย้ายจากกั๋นไป และได้อยู่ทั่วไปบนแผ่นดินโลก อันนี้แหละก็เป๋นตี้มาตี้ไปของภาษาในโลกจมปูนี้ มนุษย์เฮานั้นมาจากตี้เดียวกั๋น เป๋นป้อเดียวแม่เดียวกั๋น และได้แตกแยกกั๋นไปอู้กั๋นหลายภาษา โลกจมปูกู้วันนี้ จากเรื่องนี้เฮาก็ฮู้ว่าพระเจ้านั้นฮู้กู้สิ่งกู้อย่าง พระเจ้าได้ว่าไว้ว่า ต้องเลาะ กุนตังหลายเหล่านี้เป๋นเจื้อเคือเดียวกั๋น มีกำอู้กำจ๋าเหมือนกั๋น บ่ว่าเขาจะเฮ็ดสิ่งใด เขาก็ได้เฮ็ดได้ตึงหมดตึงสิ้น ถ้าเฮาได้ต้องจากกำอู้ตี้พระเจ้าได้อู้นี้ บอกหื้อเฮาได้ฮู้ว่า พระเจ้าสนใจ๋ในสิ่งตี้เขาเฮ็ดและฮู้ในสิ่งตี้เขากึ๊ด บ่ว่าเฮาจะทำสิ่งใด พระเจ้าก็ฮู้หมด อย่างตี้สอง พระเจ้านั้นมีสามองค์ในองค์เดียว พระเจ้าได้ว่า มาตองเลาะ เฮาจะลงไปหื้อภาษาของเขานั้นแตกต่างกั๋น อู้กั๋นบ่ฮู้เรื่อง ในกำอู้นี้พระเจ้าได้ใจ๊กำว่าเฮา เฮาในตี้นี้ก็หมายถึงพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สามองค์นี้เป๋นพระเจ้าตุนเดียวกั๋น พระเจ้านั้นได้เป๋นผู้ตี้หื้อกู้ภาษาในโลกนี้ พระเจ้าได้ตรัสว่า เฮาจะลงไปทำหื้อภาษานั้นแตกต่างกั๋นไป จากนั้นป้อแม่ปี้น้อง ทุกภาษาในโลกนี้ก็เกิดขึ้น มี Tai Lue และมีกำลาว มีกำฮ่อ และมีกำอังกฤษ และก็มีกำหลายๆ กำหลายๆ เผ่าเกิดขึ้นอยู่ในโลกจุมปูกู้วันนี้ ปี้น้องเกยกึ๊ดก่อว่า เป๋นพันๆ ภาษาในโลกนี้ ใผเป๋นผู้ตี้แต่งตั้งขึ้นมาหื้อเฮาได้ใจ๊ และใผเป๋นกุนตี้สอนภาษาต่างๆ แก่เฮา มนุษย์กุนไหนตี้สามารถอู้ได้กู้ภาษาพ่อง บ่มีใผตี้ทำได้ เพราะว่ากุนเฮานั้นบ่ใจ้เป๋นกุนตี้หื้อ และก็บ่ได้แต่งภาษาขึ้น พระเจ้าเป๋นผู้ตี้หื้อกู้ภาษาในโลกนี้ มีก้าพระเจ้าเต้านั้นตี้ฮู้กู้ภาษาในโลกนี้ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบ่ใจ้เป๋นพระเจ้าของกุนนึ่งกุนใด ชนชาตินึ่งชนชาติใด แต่เป๋นพระเจ้าของกู้กุน กู้จาติ กู้ภาษา ตึงโลกจุมปูนี้ ในโลกนี้เฮาจะอู้ภาษาสังก็ได้ พระเจ้านั้นฮู้กู้ภาษา เพราะว่าพระเจ้านั้นเป๋นต้นเหตุของภาษาตังหลาย